หนึ่งในข่าวใหญ่ที่ ThaiPBS เกาะติดมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคือปัญหาปลาหมอคางดำระบาดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันนะครับ หนึ่งในวิธีแก้ปัญหาที่ชาวบ้านเขาปรับตัวกันแล้วก็สามารถสร้างรายได้จากปลาหมอคางดำก็คือเอาไปแปรรูปเป็นเคยปลาครับ คนไทยเราเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการแปรรูปอาหารได้สารพัดชนิดนะครับแล้วก็กำลังหาทางปราบเจ้าปลาหมอคางดำกันอยู่ด้วยการแปรรูปเป็นเคยปลาก็คือวัตถุดิบเอาไปปรุงอาหารเมนูประจำถิ่นของนครศรีธรรมราชนะครับที่ชื่อว่าแกงเคยปลาแต่เดิมนั้นนะครับมาจากการแปรรูปปลาน้ำจืดปลาน้ำกร่อยหลายชนิดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยปลาหมอคางดำระบาดในพื้นที่ครับชาวบ้านก็เลยประยุกต์นำเนื้อปลาหมอคางดำมาสู่การทำเคยปลาที่ได้เนื้อเคยปลาออกมามีสีขาวนวลสะอาดนะครับพอเปิดไหออกมาดูแล้วก็นำไปแกงด้วยเครื่องแกงแบบปักใต้ถิ่นนครศรีธรรมราชรสชาติเข้มข้นไม่แพ้ปลาอื่นๆที่เคยทำมาครับ อย่างที่บ้านของป้าจิตหรือว่านางสมจิตดีชูชาวหมู่สิบตำบลขนาบนาคอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้บ้านป้าจิตเนี่ยมีจุดรวบรวมปลาหมอคางดำที่บริเวณริมอ่างบำบัดน้ำเค็มของชลประทานน้ำเค็มบ้านหน้าโกดนอกจากส่งขายให้กับแพปลาสำหรับทำปลาเหยื่อในราคา ยี่สิบบาทนะครับแล้วก็มีการมารับซื้อเพื่อนำไปแปรรูปในหลายพื้นที่ ป้าจิตก็เลยทดลองครับแปรรูปเป็นเคยปลาตามกรรมวิธีที่สืบทอดกันมานานหลายชั่วคนนะครับโดยกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการเป็นเคยปลาได้เนี่ยก็ต้องพิถีพิถันตำให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนภาษาถิ่นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าการเชครับหลังจากนั้นก็จะนำไปตากแดดอีกรอบจนได้ที่แล้วก็นำมายัดใส่ไหใส่เกลือวิธีนี้เรียกว่าขัดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้เป็นเวลาสามเดือนเป็นอย่างน้อยครับ
เอาเกล็ดออก แล้วก็พามาใส่เกลือใส่เกลือเสร็จแล้วก็ พาไปตากแดด แล้วก็มาตำ ตำสามรอบ
ครับ
ตากแดดสองรอบ แล้วก็มาใส่กระปุก ยัดเป็นกะปิ
อืม
ประมาณสามเดือน ขายออกได้ค่ะ
กิโลแล้วเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเราขายดีไหม
ค่ะ ขายดีค่ะ
อืมต่อฤดูกาลเนี่ยต่อต่อทำครั้งนึงเนี่ยได้กี่กิโลครับ
เออเป็น สามร้อยโลได้ต่อละปีค่ะ
สามร้อยโลเลยครับ
การถนอมอาหารแบบชาวปากใต้ยังสามารถนำปลาหมอคางดำมาประยุกต์ได้ดีครับแล้วก็รสชาติอร่อยไม่แพ้ปลาอื่นๆอย่างปลาเปรี้ยวปลาส้มพุงปลาส่วนการแปรรูปอีกอย่างที่ทำได้ง่ายก็คือปลาแดดเดียวครับเอาไปทอดได้เลย ตอนนี้ครับปัจจุบันเนี่ยมีการแจ้งเตือนว่าพบปลาหมอคางดำแบบนี้ในพื้นที่อีกสองอำเภอด้วยกันคือที่อำเภอเชียรใหญ่กับอำเภอท่าศาลาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังเร่งหาทางที่จะแก้ปัญหานี้ต่อไปครับ